ธนาคารกรุงไทยเปิดโอกาสใหม่ๆสำหรับผู้ประกอบการร้านค้าและผู้ให้บริการขนส่ง นายศรีธรรมราชแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์และทีมงานที่เกี่ยวข้องได้เดินทางไปเยี่ยมชมและสนับสนุนกิจกรรมลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสที่ธนาคารกรุงไทยสาขาบุรีรัมย์ แต่ที่น่าสนใจคือการลงทะเบียนนี้ไม่ใช่สำหรับผู้ประกอบการร้านค้าเท่านั้น ผู้ให้บริการขนส่งก็สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนี้ได้ด้วย ซึ่งเป็นโอกาสที่น่าสนใจสำหรับการขยายธุรกิจและเพิ่มรายได้ วันนั้นเป็นวันที่วุ่นวายและคึกคักมีผู้ประกอบการร้านค้าจำนวนมากที่สนใจเข้าร่วมโครงการทุกคนรอคอยเพื่อได้รับบัตรคิวและยืนยันตัวตนด้วยเจ้าหน้าที่ธนาคารซึ่งกระบวนการนี้ได้รับการสนับสนุนจากกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ช่วยตรวจสอบเอกสารและรูปถ่ายของร้านค้า แต่ที่น่าสนใจคือการลงทะเบียนนี้ไม่ได้ซับซ้อนเท่าที่คิดร้านค้าที่เคยเข้าร่วมโครงการก่อนหน้านี้ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนใหม่แค่เข้าไปยืนยันในแอปถุงเงินก็พอ ส่วนร้านค้าใหม่ๆก็สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มการสมัครและกรอกข้อมูลได้ง่ายๆผ่านทางเว็บไซต์ นายศรีธรรมได้แสดงความขอบคุณต่อธนาคารกรุงไทยสำหรับการจัดบริการ One Stop Service และเตือนผู้ประกอบการร้านค้าและผู้ให้บริการขนส่งว่าจะต้องดาวน์โหลดแอปถุงเงินหรือเป๋าตังจากแหล่งที่เชื่อถือได้เท่านั้นเพื่อป้องกันการโกงจากผู้ที่มีเจตนาดีแก่คน และนี่คือสิ่งที่สำคัญผู้ประกอบการร้านค้าที่ได้รับอนุมัติให้เข้าร่วมโครงการต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขอย่างเคร่งครัดไม่ให้เกิดการขายของหลอกลวงหรือการขึ้นราคาสินค้าโดยไม่มีเหตุผล ข้อมูลเพิ่มเติม ผู้ที่สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสได้ต้องเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทยอายุ 16 ปีขึ้นไปและมีบัตรประชาชน ผู้ประกอบการร้านค้าสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 19 ตุลาคม 2568 ประชาชนทั่วไปสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม 2568 ผู้ที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับสิทธิสูงสุด 2,400 บาทต่อคนสำหรับกลุ่มผู้ยื่นภาษีและ 2,000 บาทต่อคนสำหรับกลุ่มทั่วไป แล้วคุณคิดว่าการลงทะเบียนและเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสนี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับผู้ประกอบการร้านค้าและผู้ให้บริการขนส่งหรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่างนี้